อสครับผมสักเหมือนเขาเลยนะฮะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับก้มหน้าก้มตากินก๋วยเตี๋ยวครับคู่อริมาถึงครับชักปืนครับ ลูกโม่จ่อยิงท้ายทอยครับปัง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 ยิงหมกลูกโม่เลยฮะ เชื่อไหมครับผมเห็นกับตาลูกปืนไม่ออกสักเม็ดนึง ยิงนี่ ปังแม่งตรงอยู่นี่ ตายไหม
ตาย
ใส่เสื้อนะครับผมครับผม
ใส่เสื้อ
โอ้ดูดีเลยครับเนี่ย นี่บอกตรงนะถ้ากูป่วยมานะถ้ามึงเป็นหมอนะถ้ากูป่วยมานะป่วยนะมึงกูก็หาย คือให้ผมใส่
อ๋อใส่เสื้อ
ผมเป็นหมอ
ใส่เองไม่เป็นน่ะ
ผมเป็นครับ
เดี๋ยวใส่ให้
ครับ
เอาแขนมา
อะไรนะ
เอาแขนมา
ไม่กล้ายื่นกลัวหาย อ๋อได้ได้
จะตัดตรงอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ผมเป็นหมอ
อ๋อเป็นหมอเลย
เป็นหมอครับ
หมดธุระยังเนี่ย
รีบไปไหนทำงานอ่ะ
เดี๋ยวต้องรีบขึ้นดอย
อ๋อบรรยากาศอย่างนี้ก็เก็บโอ้โห พรุ่งนี้นอนดอยใช่ไหม
ไปไปดูกัญชาที่ดอย
เรื่องกัญชาเหรอ
อืม
เฮ้ย
อย่าเพิ่งทำไมเอาไปด้วยกัน เออ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกดูด
เออ
ไปได้ยังไงพรุ่งนี้มีสอบ
สอบประคำอีกเหรอ
สุขไปนะ
ครับครับผมโอ้โหรูปร่างมึงน่าส่งเรียนมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ บางท่านมองสภาพเขาเรื่องจริงนะฮะคนเราจะมองภายนอกแต่ท่านมีสิทธิ์คิดได้ ถ้าเราจะคิดว่า เด็กคนนี้ ติดยามั้ง ขี้คุกขี้ตารางมั้ง ท่านคิดถูกแล้วครับ เสียนิดเดียวท่านคิดน้อยเกินไป แต่นั่นมันเป็นอดีต อดีตคนเรามันสามารถจะเดินทางผิดได้ ทุกวันนี้กลับตัวกลับใจได้ถ้าแล้วชีวิตเรา
ใช้ซะ
ใช้ได้หมดนะชีวิตเนี่ย ขอบคุณมากครับผมครับครับผมเหาเหารักษาด้วยนะเฮ้ย ไอ้เหี้ยไว้ผมยาวมีเหามึงนะ นี่ครับผมเป็นหมอแล้ว ฉันแล้วจะให้ทุกท่านมารู้จักกับเฮียอา ตอนนี้สภาพแกไม่ไหวแล้ว เดินไม่ได้ ร่างกายแกแย่มากเลยครับ เฮียอาครับเฮียอาเชิญครับ ปรบมือให้กับเฮียอาเลยครับ เป็นทางเบาหวาน เป็น เร็ง เป็นมะเร็งเบาหวาน เส้นเลือดอุดตัน เฮีย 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 พี่น้องมาเข้ามาเยี่ยมเยียนเลยเฮีย นี่เฮียเฮียไอหรือสั่งเสียเนี่ย
ไอ
ไอ
สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ
รีบตบมือให้เขาซะนะครับครับก่อนที่จะไม่มีเขาให้เราตบมือ
กูไปไหนอ่ะ
กลับกรุงเทพไง
ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังไงยังไงศพก็ต้องอยู่กรุงเทพ
ครับ <laughs> ตลกใหญ่แล้ว โอ้โห โอ้ คอยมีชีวิตชีวาหน่อย โอ้ของจริงหรือเปล่าเนี่ย
อยากรู้ก็ลองจับดูสิคะ
อ้าวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮียลุกยืนไม่ได้
เฮ้ยได้ ก็เด็กมันช้า
เฮียยืนไม่ได้
โอ้ เป่งปัง เฮ้ยเจอกันช้าไป
เด็ก
เด็กอย่าว่าแต่กูคิดมึงก็คิด กูรู้ไอ้เท่ง
พี่ไม่ได้คิด
ให้พ่อมึงตาย เออ
เสียดายพ่อกูตายไปนานแล้ว
โอ้ยจะแตกไว้เนี่ย ชื่ออะไรลูก
ค่ะ
น้องอะไรเนี่ย
ชื่อน้อง <laughs>
อ่ะไปต้องตอบลูกพรุ่งนี้โทรบอกเฮีย
ชื่อเฟอร์บี้ค่ะ
โอ้ เบอร์บี้ เนี่ยคืนนี้กูจะเล่นทั้งคืนเลย เฟอร์บี้ไปพักผ่อนลูกไปนะ
ค่ะ
อ่ะมานั่งกับเฮียที่มา อืมนั่งให้มันเต็มเต็มสิจ๊ะ
พี่น้อง จับตูดหนูทำไมเนี่ย เมียไม่มีให้จับไง
อ้าว อ้าวแล้วกูจับแล้วกูเอาไว้ที่เก่าเปล่า
เออ
เออก็ไม่ได้เอาติดมือมาใช่ป่ะ
เออ
กูรู้มึงก็คิด
กูบอกแล้วกูไม่ได้คิดกูพูด
เอ้า
แขวนพระเลยที่หาย เป็นเฮ
ไปลูกไปพักผ่อนลูกไป
ไปไป
ค่ะ
ไปไปพักผ่อนจ้ะ
อืม
โอ้ส่ง
ไหนหันหลังสิลูก หันหลังหันหลังโอ้สักห้าแถวด้วย
ไปสักทำไมห้าแถวไม่สักสองแถววะ จะได้เข้าซอยได้
สองแถวมันช้าค่ะหนูชอบอะไรเร็วๆอะค่ะ
สองแถวช้า
ไม่ใช่รถสองแถวอาจารย์หนูก็บอกว่าสักกระแทงไม่เข้า อย่างนี้เลยกูแทงทะลุถุงน่องเลยล่ะ ใช่ป่ะกูรู้มึงก็คิด
บอกกูพุทธใส่ผ้ากูพุทธ
มีความสุขของมึงเนี่ย ไปพักผ่อนลงไป
เนี่ย
ค่ะ
อ่ะ
จัง
ไอ
พอแล้วหยุดแล้ว
อะไรนะ
หยุดแล้วพอแล้ว
อยู่เฉพาะวันนี้
จ้ะ อารมณ์เสียแต่ขึ้นเครื่องมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็นั่งเครื่องจะถึงเชียงรายอยู่แล้วดูกัปตันแม่งหลับในพาเลยเกือบถึงนู่นน่ะแม่สายดีกูไหวตัวทันโดดลงมาก่อน
สาบานมึงพูดจริงเลยพ่อมึงตาย
จ้ะ ดูแลเฮียหน่อย
ครับเฮีย ไปไปแล้วไหมคืนนี้ ยังไงยังไงผมจะดูแลเฮียเองเฮีย
ไปไหน เออดี
เพราะผมเป็นหมอประจำตัวของเฮีย
ดีมาก ดูแลกันหน่อย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเฮีย
มึงจะบ้าหรือไงเท่ง
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมึงยังถามกูว่าทำไม มึงเห็นว่าเนี่ยอะไร
บันได
อ่าแล้วถ้าล่วงไปเป็นยังไง
ไปหาหมอ
มันก็ตายเลยเท่ง
ตายก็เผาไง
เออเห็นเข้าเห็นเข้า
อยากให้เฮียมาเห็นนี่เนี่ยพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย
อ๋อ
มาเชียงรายนึกถึงเพลงอะไร
กราบวิงวอนพ่อคุณเวงลายลูกมาถึงตอนบ่ายสองโมงสี่สิบ ไอ้ส่งให้นี้ก็ยาว
เป็นเฮียทั้งหมดเลยนะ ชิบหายร้องอย่างกับลูกวัวพวด
ลูกวัว
ร้องอย่างกับลูกวัวลูกวัวคอก
ลูกวัวคลอด
ลูกวัวพวดเลย เออ เดี๋ยวยังไงเฮีย
มันไม่ค่อยสบาย
ตอนนี้ผมแนะนำเฮียต้อง งดของมันทุกอย่างนะครับ
อ๋องั้นต้องเลิกกับเมียแล้ว
อ๋อทำไมอ่ะ
มันที่สุดแล้ว เออ
ของมันนะพวกมันนะของมันนะ
อาหารที่ทอดทอดนะนะ
อาหารทอดทอด
เออต้องลดหน่อย
งดและโดยเฉพาะ เฮียจะมากินอาหารทางปากไม่ได้แล้วต้อง กินทางสายยางก็แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เฮียเป็นเบาหวานอยู่แต่ไม่เป็นไร แกเป็นคนที่ดูแลเฮียถ้าเฮียตายไปแล้วก็
เฮีย
แกอย่าลืมสืบทอดเบาหวานของเฮียนะ
มันไม่น่าสืบทอดเฮีย
อืม
ชีวิตเฮียเกิดมาผมดูแลเฮียตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะ
ค่ะ
เป็นตาแดง
อืม
ผมก็รักษาตาแดงหายพอตาแดงหายปั๊บ
ค่ะ
เป็นขี้กาก
ก็
ข้างขาสองขา
สองขา
กลางคืนนอนเฮียเกาดังแควกแควก
เขาเรียกลีด
ลีด
อืม
พอขี้กากหายปั๊บ